สาธุ ขอบารมีของคุณแม่บุญเรือน ตงบุญเติม ได้มาประสิทธิประสาทพรให้กับมหาโองการฉิมพลี ณ บัดนี้เถิด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ อุกาสะ ข้าพเจ้าขออาราธนาพระอภิญญา พระปาฏิหาริย์ ลาภสักการของพระฉิมพลีเจ้าจงบังเกิดแก่จักขุทวาร มโนทวาร กายทวารแห่งข้าพเจ้า ขอเดชะคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า คุณพระอริยเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ คุณพระฉิมพลีเถระ ผู้เป็นเจ้ามีฤทธาศักดาอานุภาพเป็นอันมาก เหมือนเมื่อพระองค์ยังมีพระชนม์อยู่นั้น ลาภสักการะทุกสิ่งทุกอย่างได้มาบังเกิดแก่พระผู้เป็นเจ้า เป็นที่รักแก่เทวดาและมนุษย์ชั้นใดก็ดี เดชะคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า คุณพระอริยเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ คุณพระฉิมพลีผู้เป็นเจ้าขอจงมาบังเกิดเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า ขอลาภสักการะสิ่งหนึ่งสิ่งใดจงมาบังเกิดแก่ข้าพเจ้า เหมือนหนึ่งพระฉิมพลีเจ้าเถิด สัพเพ ชนา พหุชนา สัพเพ ทิสา สมากตา เอหิ เอหิ กาลโภชนา วิกาลโภชนา อาคาชายะ อาคาชาหิ ปิยัง มะมะ สมากตัง กราบ นะโมพุทธายะ นิจจะนัง ลาภัง นะชาลิติ โหมิ ทิปคาถัง นิฏฐิตัง มะอะอุ เมตตาจะ มหาราชา สัพพะสเนหาจะ ปูจิตัง สุขัง จะ มหาลาภัง สัพพะโกธัง วินาสสันติ สัพพะสเนหาจะ ปูจิโต กราบ ฉิมพลีจะ มหาเถโร โส ปุสุโรจะ เสวนาจะ พาลานัง ฉิมพลีนัง สัพพะสเนหา ฉิมพลีนัง สัพพะเมตตา ฉิมพลีนัง สัพพะกรุณา นะมะปะทะสะเนหานาชาลิติ พุทธสังมิ พุทธสังมิ พุทธสังจิตติ พุทธสัง เอหิปิยังมามะ นามะอิติ ทิริโยมหาปิยังมะมะ มากูหาหามานะ นะจิตตัง เอหิปิยังมามะจิตตัง แห่งสักขานังปิยังมามะ เอติอากาชายะ อากาชายะ อากาชาหิ จงมาจิตติมิติ จิตติจุติมิติคระหานิ พระราติโสนโมพุทธายะจงมาเอหิจงมาจิตติเมตตาจิตติเทวคุณัง มหาคุณังอากา สัทเทวาพรหมคุณัง พระพุทธเมตตา พระธรรมเมตตา พระสังฆเมตตา เทวตาเมตตา พรหมจิตติอากาสเทวตา พรหมจิตติพุทธปิติอิเอหิจิตติจิตติจงมา แห่งปิยังมะมะโสทายาจิมพลีนางอากาชายะอากาชายะจงมีในแนวทางพระอุบาลีนางตัวเป็นบุตรพระจันทร์และพระอาทิตย์อันมีรัศมีทรงกลดและบังลับตัวกูจิตติใจรักทั้งหญิงชายประสิทธิ์สวาหะฉิมพลีจงมาจิตติจงมาเอหิพุทธปิติอิฉิมพลีจิตติแก่เราปิยังมามาโสทายะนมปทะอากาชายะอากาชายะจิตติแก่เราพุทธังประสิทธิแก่ข้าพเจ้านี้เถิดธัมมังประสิทธิแก่ข้าพเจ้านี้เถิดสังฆังประสิทธิแก่ข้าพเจ้านี้เถิด นาชาลิติชิมพาลิจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสเพชนาพหูชนาภาวันตุเม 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 นาชาลิติชิมพาลิจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสเพชนาพหูชนาภาวันตุเม นาชาลิติชิมพาลิจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสเพชนาพหูชนาภาวันตุเม นาชาลิติชิมพาลิจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสเพชนาพหูชนาภาวันตุเม นาชาลิติชิมพาลิจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสเพชนาพหูชนาภาวันตุเม นาชาลิติชิมพาลิจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสเพชนาพหูชนาภาวันตุเม นาชาลิติชิมพาลิจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสเพชนาพหูชนาภาวันตุเม